มันหายไปไหนแล้ว,วปลาดุกเผือกอะ่ะเ,เ,เออเออเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว,วไม่ได้ไม่ได้อย่าไปไหนอุยอ้ยจะตัวใหญ่มากเลยนะปลาดุกเผือกตัวเนี้ย

เต่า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 มันมี